สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายนงพามาชมดอกไม้ข้างทาง ดอกไม้ริมทางค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ดอกไม้ริมทางข้างหลังยายนงนะจ้าพี่น้อง ยาวไปตามทางเลยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งดอกไม้ดอก มันชื่อว่าดอก bluebonnet ค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง ดอก bluebonnet นะคะ bluebonnet แม่นบ่น้อ เว้าถืกบ่ค่ะยายนง นี่ค่ะพี่น้อง bluebonnet ค่ะพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อ คันเอิ้นชื่อผิดเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ หลังยายนงพุ้นกะแม่นไปหมดเลยค่ะพี่น้อง ข้างหน้าพุ้นกะแม่นค่ะ เบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง สวยงามบ่ค่ะ เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ แม่นไปหมดเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายนงพาย่างชมเต็มข้างทางเลยค่ะพี่น้องจ้า โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ มือใหม่ก็สิสั่นจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งจักหน่อย มันยาวค่ะ ตามข้างทางข้างถนนเลยค่ะพี่น้อง ดูค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งความสวยงามของดอกบลูบอนเน็ตค่ะพี่น้อง มันชื่อว่าดอก Texas bluebonnet ค่ะพี่น้องจ๋า อุ้ย งามคักงามแน่ค่ะพี่น้อง หนาตึบหนาตึบเลยจ้า พุ้นน่ะค่ะพี่น้อง หนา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 คักหนาแน่ค่ะพี่น้อง งามคักหลาย เบิ่งแน่ มันล่มเป็นราวเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ ล่มเป็นราวเลยค่ะพี่น้องจ้า นี่จ้า สวยบ่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะพี่น้อง จ้า เบิ่งแน่ค่ะ เป็นดอกไม้ข้างทางเนาะจ้ะเนาะ ดอกไม้ริมทาง ดูค่ะพี่น้องจ๋า ใช่หมดเลยจ้ะพี่น้อง ตามถนน ตามข้างทางเนาะจ้ะเนาะ ออกไปหมดเลยค่ะพี่น้อง ดูค่ะ ดูค่ะพี่น้อง นู่นใช่ไปหมดเลยพุ้นนะคะ ข้างทางเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ใช่ไปหมดเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ สวยงามมากๆค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆจ้า เดินดูค่ะ พี่น้องเดินดู ไม่เดินหรอกค่ะ ถ้างั้นน่ะ มันเพราะว่ามันมีเหมือนกันไปหมด อย่างนี้ไปหมดนะคะเนาะ จ้ะ ดูค่ะพี่น้องดูค่ะ มีแต่ตัวผึ้งมาตอมค่ะพี่น้องดูสิคะ ตัวผึ้งมาตอม มัน ดอกมันคงจะหวานเนาะค่ะพี่น้องมีแต่ตัวผึ้งมาตอมเลยค่ะ จ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อให้ยายนงเด้อนะคะ สวยๆสวยๆเอาของสวยๆงามๆมาฝากค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อจ้ะเด้อ ดูค่ะพี่น้อง ดูจ้า ยายนงจะเอาไปใส่แกกันค่ะพี่น้อง ไปใส่แกกันที่บ้าน เด็ดเอา สักกำหนึ่ง ใส่แกกันที่บ้านเนาะจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง ห่าวเอาเมิดนี่ ห่าวเอา <laughs> ห่าวเอาทั้งนี้ไปใส่แกกันน้ำก่อนจ้ะพี่น้อง อ่ะห่าวเอาก่อนจ้ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ ดูจ้ามาดูหมู่นี้อีกมาดูกลุ่มนี้อีกค่ะพี่น้อง จ้า เบิ่งค่ะพี่น้อง ไปค่ะผ้ายางเบิ่งค่ะพี่น้อง พาเดินตะลุยเลยค่ะ เดินลุยในป่านี่เลยค่ะพี่น้อง ป่าดอก bluebonnet ค่ะ bluebonnet นะคะ นี่ค่ะ โอ้ยสวยงามค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ยมันงามคักหลายจนมันล่มเป็นลาวเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย งามคักงามแน่จะมาล่มเป็นลาวจ้า เบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้อง พูดนะ ล่มเป็นลาวไปเมิดค่ะพี่น้องงามคักหลายเบิ่งเนี่ยจ้ะ เบิ่งเนี่ย โอ้ยสวยงามคักอีหลีค่ะพี่น้อง กลุ่มใหญ่ๆเลยค่ะ เบิ่งเนี่ยค่ะ โอ้ยสะอ่อนบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ หนาคักหนาแน่ค่ะพี่น้องงามหนาคักหนาแน่อุ้ย มีแต่แมลงผึ้งมีแต่ตัวผึ้งมาตอมค่ะพี่น้อง ค่ะ ตัวผึ้งมาตอมจ้ะ เฮ้ยสะอ่อนเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศแม่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะดอกไม้ริมทาง โอ้ย สะออนคักสะออนแน่ค่ะพี่น้องจ๋า มันงามคักงามแน่เนาะ ดอกไม้สีน้ำเงินนี่เป็นดอกไม้ที่ยายนงชอบที่สุดเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะพี่น้องสีน้ำเงินนี่ค่ะ นะคะ ชอบมากๆคือสีน้ำเงินค่ะดอกไม้ค่ะ สวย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 มากๆจ้าพี่น้อง ถ่ายบ่หวาดบ่ไหวดอกค่ะพี่น้องจ้ามันหลายโพด มันงามคักมันงามแน่มันหลายอุบาทค่ะ มีทุกที่มีทุกถนนเลยค่ะอยู่ข้างทางข้างถนนจ้า เต็มเมืองไปหมดมีแต่สีน้ำเงินค่ะทุกวันนี้ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะมันจะออกช่วงเดือนนี้เนาะค่ะที่เมืองดาลัสเนี่ยมันจะออกช่วงเดือนนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋าออกทุกปีค่ะ เนี่ยค่ะจะออกทุกปีค่ะพี่น้อง ปีละครั้งมันออกเองค่ะพี่น้องมันไม่ได้มีใครมาหว่านมาปลูกมันนะคะมันออกเองค่ะ ออกขึ้นมันขึ้นเองตามธรรมชาติของมันนะคะ